พักกันนะครับมาดูความร่วมมือร่วมใจนะครับของหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกครับที่ยังคงช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับภาคเอกชนอย่างเครือ ซี พี และ ซี พี เอฟ ครับเดินหน้าให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงเวลานี้ล่าสุดมีการส่งมอบวัตถุดิบกับน้ำดื่มภายใต้โครงการ CP-CPF ส่งอาหารจากใจสู้ภัยน้ำท่วมเพื่อที่จะนำสิ่งของไปมอบให้กับโรงครัวมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อนำไปทำเป็นอาหารปรุงสุกครับโดยมีการตั้งโรงครัวเพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยทั้งที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยพะเยาด้วยติดตามทั้งหมดได้จากช่วงนี้ครับ
อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่หนักที่สุดในรอบ หกสิบ ปี ส่งผลกระทบกับประชาชนจังหวัดเชียงราย กลายเป็นผู้ประสบภัยไร้ที่อยู่อาศัย อำเภอแม่สาย เชียงราย และเมืองท่าขี้เหล็กเมียนมา เป็นจุดแรกที่ถูกมวลน้ำก้อนใหญ่เข้าท่วม ส่งผลให้พื้นที่เศรษฐกิจชายแดนเสียหายอย่างหนัก หลายฝ่ายจึงเร่งระดมความช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยทั้งสองแผ่นดินโดยวันนี้กองทัพบกได้มาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพภาคที่สามบริเวณด่านพรมแดนแม่สายเป็นการบูรณาการความร่วมมือของโรงพยาบาลค่ายสี่แห่งได้แก่โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชโรงพยาบาลค่ายพระยาพิชัยดาบหักโรงพยาบาลค่ายพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีพร้อมจัดทีมแพทย์ชุดเดินเพื่อทำการตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงนำกำลังพลลงพื้นที่ทำความสะอาดบริเวณถนนพหลโยธินหน้าด่านพรมแดนแม่สายโดยมีพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกลงตรวจเยี่ยมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามกองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในการให้บริการทางการแพทย์กับประชาชนซึ่งมีผู้ป่วยทั้งชาวไทยและเมียนมาเข้ารับการตรวจรักษาอย่างต่อเนื่องจากนั้นลงตรวจเยี่ยมกิจกรรมทำความสะอาดรวมถึงตรวจสอบการซ่อมแซมเขื่อนป้องกันน้ำท่วมฝั่งประเทศไทยบริเวณสะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่งพร้อมแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายซึ่งวันนี้ภาคเอกชนโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ระดมทีมอาสาผนึกกำลังกับกองทัพบกและมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนำวัตถุดิบและน้ำดื่มที่ ซี พี เอฟ ภายใต้โครงการ CP-CPF ส่งอาหารจากใจสู้ภัยน้ำท่วมมอบให้แก่โรงครัวของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อผลิตเป็นอาหารปรุงสุกสำหรับแจกจ่ายผู้ประสบภัยจังหวัดเชียงรายและมหาวิทยาลัยพะเยาทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ลงตรวจเยี่ยมพร้อมรับฟังการรายงานจากผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดเกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือ
ผมได้รับการประสานจากท่าน คุณสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการ บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ มาเป็น ตัวกลางในการดำเนินการประสานบูรณาการเพื่อให้เกิดความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกับส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะในส่วนทหารนะครับซึ่งในการดำเนินการดังกล่าวนะครับท่านสุภกิจเจียรวนนท์ท่านได้มอบถุงยังชีพในขั้นต้นเนี่ยห้าร้อยชุดเมื่อวันที่สิบสี่กันยายนแต่ด้วยความคิดต่อยอดของท่านนั่นก็คือว่าท่านมีแนวความคิดว่าจะผลิตข้าวกล่อง อย่างไรที่จะให้ครบและถึงมือผู้เดือดร้อนโดยตรงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสำหรับต้นน้ำนี้ทางบริษัทเดินโภคภัณฑ์จำกัดนะครับท่านได้มอบวัตถุดิบแล้วก็ถุงยังชีพให้ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ชมรมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่เจ็ดเป็นหน่วยผลิตที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกลางน้ำทหารจะมีหน้าที่ขนส่งลำเลียงพวกข้าวกล่องแล้วก็ถุงยังชีพนะครับทำยังไงที่จะให้เข้าถึงพื้นที่ที่เดือดร้อนเนี่ยให้ใกล้ที่สุดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายโดยใช้การเดินเท้าแล้วใช้จักรยานยนต์โดยใช้นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซี พี อาสาสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลที่เจ็ดเป็นคนดำเนินการแจกจ่ายส่วนปลายน้ำเนี่ยเราจะเน้นความเร่งด่วนสำหรับกลุ่มเปราะบางและก็ผู้สูงอายุเพราะว่าในหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยยานพาหนะได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับแล้วก็ท่านไม่ได้ช่วยเฉพาะประชาชนนะครับท่านท่านช่วยหน่วยทหารของเราด้วย
โดยกองทัพบกจัดกำลังพลกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด กองพันทหารราบที่ สาม ในพระองค์ ร่วมกับชมรมรถจักรยานยนต์วิบากเชียงราย เดินทางไปมอบอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภค มีนักศึกษาและ ซี พี อาสา ร่วมลงพื้นที่แจกจ่าย และส่งความช่วยเหลือให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้